ครับกราบนมัสการครับหลวงปู่ครับ
อืม
เอาเป็นจังไดครับหลวงปู่คือว่าได้โชคได้ชัยอยู่ครับ
ก็ได้แหน่อยู่
ครับผม
<laughs> พอได้ใช้ได้สอย
อ๋อครับ
อืม
เป็น นิมิตฝันบ่ครับหลวงปู่หรือว่าคำนวณครับ
พันเนาะส่วนมากเทื่อก็พันตอนมื้อสิออก
ครับผม
บางเทื่อก็ ตัวนี้ก็มัก789แล้วมักตัวเดียวนี่ล่ะ
งวดนี้789บ่ครับ
แม่นเลขเรียงคือเงินนั่นแหล้วเงินนั้นยังออกเรียงเรียงกันครับ
โอ้ยเลี้ยงคักเลี้ยงแน่
อืม
0012วันนี้แม่ครับ
อืม
ไปออกเลี้ยงคักเลี้ยงแน่งวดนี้สิเลี้ยงสูงบ่ครับ
นั่นล่ะ เรียงนี่สิเรียงสูงอยู่เงิน
งวดนี้เลี้ยงสูง
อืม
งวดก่อนนั้นเลี้ยงต่ำสุด
เรียงกันเป็นว่า เพิ่นให้เพิ่นก็เจ้าที่เพิ่นให้ก็เพิ่นนี่ก็นี่ล่ะบ่หลายโตดอกคันก็ถือก็คือถือบ่ถือแล้วก็ มันก็แน่นอนบ่ได้ดอกของแนวนี้
ครับผม
อืม
เอาหลวงปู่งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นให้ตัวใดบ่ครับ
ให้06ตอนมื้อสุดท้ายนี่
ให้06ตัวเดียวเลยบ่ครับ
แม่น
โอ้ยเสียดายผมเข้ามา
อืม ก็เลยได้ลอตเตอรี่ซะ
ไปแต่ทางอื่น
บ่ได้ใช้
ครับผม
ก็ลองๆเบิ่งก่อนนี่ล่ะ789นี่ล่ะ
789
ตัดเอาแหน่ครับ
ครับผม ก็ไป
78 87 ไปซั่นล่ะ
ตัดเลนสองตัวเนาะครับ
ใส่นั่นล่ะบ่หลายโตดอกก็เพิ่นให้
ครับผม
ก็ลองเบิ่ง เป็นอย่างบุญ
ครับ
อย่างนั้นก็ลองๆก็ลองวันนั้นมันก็86มาสิ68มาน่ะลองไต่บางเทื่อมันขึ้นมันลง78เฮาก็68ไปสินะส่วนมากมันสิลงแต้มหนึ่ง ขึ้นแต้มหนึ่งนะเลขก็ ถ้าลงแต้มหนึ่งแค่นั้นละบ่หลายโตดอก68
อ๋อครับผม
ก็พอได้ใช้ได้สอยอยู่ดอกมันก็ มันเทื่อก็นะ ก็เริ่มสิเข้าแน่อยู่ดอก คันเจ้าที่เพิ่นบ่ตัวหวะ
ครับผม บ่มีสิตัวครับหลวงปู่แต่งวดที่ผ่านมาก็ยังเพิ่นก็ยังให้เป๊ะเลย
<laughs> อืม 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 แล้วบางเทื่อก็ได้มื้อสุด
บอกตัวเดียวหางเดียวเข้าซ้ำ
อืม เฮ้ยคือว่าล่ะเป็นอย่างบุญอย่างนี้นะ ก็บ่ได้ใช้ได้สอยบ่ขาดบ่เขิน
ครับผม
บางเทื่อเพิ่นก็ให้ตรงก็มีบางเทื่อก็ติดต่อๆกัน
โอ้ ครับเคยให้ติดต่อกันหลายๆงวดก็มีเด้ครับแม่นบ่ครับหลวงปู่
โอ้10 แม่นแม่น17 18งวดเนาะเทื่อ
ครับผมแต่ว่า
ติดต่อกัน
สิเข้าสองตัวหลายกว่าแม่นบ่ครับ
แม่นสองตัวหลายกว่า บางเทื่อก็ได้แต่โตดเนาะมันก็บ่
อืม ออกจากหันกระโตดบ่ครับ
แม่นบางงวดก่อนก็ได้โตด
ครับผม
ได้แต่โตด งวดก่อนก็ได้ งวดก่อนก่อนบางหันก็ได้โตด
อืมเอาแสดงว่าแต่ผมบ่เข้ามานี่
สองงวดติดต่อเลยนี่
สองงวดต่อกันแล้วตัวนี้ครับ
แม่นสองงวดต่อกัน
อ๋อน่าตามแล้วครับบัดนี้ <laughs> ต้องได้เข้ามาอยู่เรื่อยๆแล้วครับ
ลองเบิ่งให้เป็นหยังบุญ
เสียดายเสียดายผมบ่ได้ติดต่อเข้ามาครับ789เนาะครับ
ลองเบิ่ง ลองก็86ตัวลองมัน
789 ล่าง 86
ก็ลองเบิ่งให้เป็นหยังบุญ
ครับผม บ่แน่เด้อเนาะครับเพิ่นเคยให้ถูกปานนี้
แม่น โอ้ตามหลักก็ได้ย้อนเพิ่นเนี่ยพอได้อยู่พอได้ใช้ได้สอยก็บ่ขาดบ่เขิน
ครับผม อีกอย่างก็อยู่ในวัดป่าบ่ค่อยมีกิจนิมนต์เนาะปู่
แม่นช่วงแม่นส่วนอีกอย่างหนึ่งเราก็มีสมาธิในช่วงนี้มันบ่วุ่นบ่วายก็มีโอกาสได้นั่งได้นอนปฏิบัติ
ครับผม
แต่ช่วงระยะอยู่มาอยู่สององค์กับหลวงพ่อก็ มันก็เงียบเหงามันบ่วุ่นวายหมาก็บ่เห่า
ครับผม
<laughs> นอนก็สบาย
ก็เลยได้มีเวลาปฏิบัติก็เลย
แม่นมันมีเวลาปฏิบัติ
นิมิตดีเนาะปู่
แม่น
ครับผม ครับ ใกล้ๆมื้อผมสิได้เข้ามาอีกบ่เนาะ <laughs> แต่เก่าบางเทื่อก็
ก็บางเทื่อก็มือออกแหล้ว
ใกล้มื้อแม่นบ่ครับ
แม่นบางเทื่อก็มือออก บางเทื่อเพิ่นก็เปลี่ยนแปลงบางเทื่อก็เคยนำในความฝันได้ก็เพิ่นบ่ตั๋ว
ครับผม
บางเทื่อก็ลองเบิ่งเด้อว่านะ บางเทื่อนะ
ครับ แต่ว่าถ้าเป็นมื้อสุดท้ายนี่
เราจะบ่พลาด
เคยแม่นเป๊ะเลยแม่นบ่ครับ
แม่นมื้อสุดท้ายเราสิบ่พลาด
เดี๋ยวผมจะหาเวลาเข้ามา
นานๆเอาความฝันเจ้าของนะคือสิบ่ได้แล่นหาผู้ใดทางใดนะคือสิบ่นี่เอาแต่ความนิมิตหมายของเจ้าของ
ช่วงสุดท้าย ครับผม
แล้วแต่เพิ่นสิให้ บางเทื่อผู้ใดสิเว้าจั่งใดก็บ่ฮู้ซานะคือก็บ่ได้สน เอาความ
ครับ
คือว่านี่เนาะ10 ปีอยู่นี่ก็บางเทื่อก็ต่องวดต่องวด
ครับพอได้ใส่ย้อน
เนี่ย
สองตัวนี่ก็เข้าสองตัวนี่ก็คักแล้วครับหลวงปู่
แม่น สองตัวได้โตดงวดก่อนก็ได้โตด ก็พอได้ใช้
ครับผม
ไปมาจะทางใดกันเลย
ผมมาแต่อ้อมบุญครับไปอ้อมแล้วขึ้นมา
ไปลองเบิ่งเขาไปหาจักเก๋บ่
บ่ครับ ครับก็ขอกราบขอบ
ตัวนี้ได้มามื้อนี้ตัวน่ะเขียนไว้นะมื้อนี้เด้อ
ครับ ครับขอบพระคุณหลวงปู่หลายๆครับที่
เออเอาให้โชคให้หมาน
แบ่งปันตัวเลขแนวทางไปฝากญาติฝากโยมเนาะครับ
แม่น
ครับกราบนมัสการครับ
เอาให้เจริญเจริญ
ครับสำหรับหลวงปู่นะครับเพิ่นกะ ได้โชคได้ชัยมาสองงวดติดแล้วนะครับอีกที่ทุกท่านครับน่าเสียดายเนาะครับเนาะที่แอดบ่ได้เข้ามาตามนะครับ กับตัวเลขแนวทางของหลวงปู่นะครับ ในงวดนี้นะครับแอดได้มีโอกาสได้เข้ามาตาม นะครับ ตัวเลขแนวทางของหลวงปู่ หลวงปู่เพิ่นก็บอกหน่อยๆหางนะครับเด้อ FC ทุกท่านครับเดี๋ยว จะเอาให้ดูชัดๆนะครับ หน่อยๆหาง นี่ครับ ปู่วัดป่านิมิตแล้วนะครับ98 789นะครับเป็นเลขเลี่ยงนะครับเป็นเลขเลี่ยงนะครับเด้อสำหรับของ หลวงปู่นะครับ เป็นตัวเลขเลี่ยง789นะครับ ส่วนล่างนะครับ86นะครับ ล่างคือ86หางเดียวนะครับ มักชอบกันบ่นะครับ FC ทุกท่านครับ ของหลวงปู่เพิ่นบ่บอกหลายหาง ในงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้06เลยนะครับ เพิ่นก็ว่าพอได้ใส่เนาะครับเนาะหลวงปู่หลวงตาเพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่แล้วเพิ่นก็ให้ญาติโยมซื้อเล็กๆน้อยๆ พอได้ใส่ได้สวยพอได้มา บูรณะเล็กๆน้อยๆในวัดได้ว่านะครับ เอาในงวดนี้ จะเข้าอีกบ่ก็มาลุ้นกันนะครับสำหรับของหลวงปู่นะครับ ของหลวงปู่วัดป่า งวดนี้เพิ่นนิมิตแล้วนะครับ หรือว่า เดี๋ยวโค้งสุดท้ายนะครับใกล้ๆมือนะครับบางครั้งแอดจะ เดินทางเข้ามาอีกรอบนึงนะครับเนอกเพื่อว่า อาจหลวงปู่เพิ่นจะนิมิตใหม่อีก หรือเจ้าปู่เจ้าเทพเจ้าพุ่ม อาจจะบอกหลวงปู่เพิ่นใหม่อีกนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวเก่าอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะครับเนาะเดี๋ยวจะหาโอกาส เขามาตามต่อโค้งสุดท้ายกับหลวงปู่อีกนะครับเพราะว่าหลวงปู่เพิ่นก็บอกว่า ถ้าให้ดีเป็น ใกล้มือฉลากจะออกนะครับ คือนิมิตกลางคืนแล้ว ตกกลางวันมาฉลากออกอันนั้นแม่นแท้นะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านๆมานะครับหลวงปู่เพิ่นก็มักจะได้อยู่แบบนั้นนะครับ แต่ว่านี่หลวงปู่นิมิตมาแต่ก่อนนั้นแล้วเนาะครับเนาะ หลวงปู่เพิ่นก็เลยบอกไว้ก่อน นะครับ789 86 นะครับ หรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจังใดนั่น ก็อย่าลืมติดตามใน คลิปติดตามทางช่องไว้นะครับ ก็ติดสถานการณ์ไว้นะครับ มาลุ้นกันว่างวดที่ 3 ของหลวงปู่เพิ่นจะเข้าอีกบ่นะครับ เดี๋ยวไกลๆมือแอดจะเดินทางเข้ามา กราบนมัสการหลวงปู่แล้วก็ขอตัวเลขแนวทางใหม่อีกนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ ถ้าตัวเก่าตัวเดิมหลวงปู่เพิ่นก็ จะได้เน้นๆให้เนาะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านที่เขามาเบิ่งมาชม มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกดไลค์กดแชร์ให้แก่ทางช่อง ทองใสพารวยก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ มีโชคมีชัยไปด้วยกันนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ ก็คงจะขอลาพาจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ตามต่อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีกันทุกทุกท่านครับผม